สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาใช้พิสตาชิโอ้นะครับกับหิ่งห้อยทำคะแนนให้ได้เกิน 50 ล้านครับ ก็เป้าหมายอยู่ที่ 50 ล้านนะครับ ก็ 57 ล้านที่ผมได้เนี่ยก็ใช้เซตนี้แหละครับ แต่ผัด 2 เป็นซอมบี้ครับ ส่วนสมบัตินะครับจะเน้นแม่เหล็ก 2 ชิ้นแล้วก็น้ำผักครับทำให้อยู่อึดขึ้นนั่นเอง ก็ถ้าผมมีกระป๋องกระทิงแดงครับผมจะใส่มันเข้าไปครับ แต่ผมไม่มีผมก็ใช้นี่แก้ขัดไปก่อนครับ ก็มาดูกันครับ คือ 57 ล้านเนี่ยผมเล่นแบบไม่ชนเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เริ่มชินด่านแล้วนั่นเอง อ้าว นึกว่าจะค้างซะแล้วครับ บอกเลยครับ ตั้งแต่ได้ 50 ล้านขึ้นไปเนี่ย มีแต่คนทวงคลิปผมทั้งวันเลยครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงก็ เนี่ย ก็เลยมาถ่ายให้แล้วกัน ทั้งที่ผมตอนนี้มันไม่สะดวกถ่ายเท่าที่ควรนะครับ เพราะผมไม่ได้อยู่บ้านนั่นเองครับ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ คลิปนี้ก็คงนานนิดนึง เพราะว่าเจ้าพิตาชิโอเนี่ยมันอึดครับ มันพอมันแทงหอกเสร็จมันก็ได้เลือดนิดหน่อยครับ แล้วก็ไอเทมจากหิ่งห้อยก็ได้เลือดเหมือนกันครับ คือลูกไฟนั่นเองครับ ลูกไฟกับมีลูกหัวใจด้วยครับ เลือดโผล่มาหน่อยนึงครับ เนี่ยลูกไฟครับจะได้เลือดครับ ก็รีวิวกันไปแล้วนะ สำหรับใครที่ติดตามนะครับ ก็คงรู้แล้วล่ะ ถ้าเป็นลูกไฟเนี่ยจะดีครับ เพราะว่า คอมโบโบนัสของพิตาชิโอเนี่ยมันเมื่อมีความเร็วแสงเนี่ยเราจะได้คะแนนเยลลี่เพิ่มขึ้นทุกชนิดครับ แต่ไม่รู้ว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ก็ถ้ามีลูกไฟบนบอลไทม์เนี่ยก็คือว่ากำไรครับ ช่วงด่านหลังๆนี่ครับพลุดาวเยอะมากๆครับ ไอ้กลมๆนี่ครับ ที่มันแตกระเบิดออกมาเป็นดาวหลากสีครับ มีเยอะมากครับ คะแนนมันจะพุ่งก็เพราะไอ้เจ้าพลุดาวนี่ครับ ขออภัยนะครับ <laughs> คันคอครับไม่ไหวครับ เสียงทะแม่งทะแม่งครับ ผม ไม่ได้ถ่ายที่บ้านนั่นเองครับ ผมอยากถ่ายคลิปนานแล้วแหละ แต่ มันไม่สะดวกจริงๆก็ขออภัยครับ คลิปที่ได้มาก็ไม่โอเคเท่าไหร่ อย่างที่เห็นกันในคลิปที่แล้วนะครับ เสียงมันทุ้มๆแปลกๆเหมือนคลิปนี้เลยครับ ขึ้น bonus time ครับ ถือว่าโอเคครับ เพราะว่า ด่านช็อกโกแลตที่จะถึงข้างหน้านี้ครับ มันมี bonus time เอ้ย มีอักษร bonus time ครบ 9 ตัวอักษรอยู่แล้วครับ โอ้ มีผู้ดาวเยอะมากๆครับ ตอนนี้ โชคดีครับ คะแนนพุ่งครับ แงวอดอันสุดท้ายไม่เป็นไรครับ ได้เยอะแล้วเมื่อกี้ บาง bonus time นะครับ มันไม่มีผู้ดาวมาให้เราเก็บเลย อันนั้นคือดวงซวยโคตรซวยโคตรครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ แน่นอนครับ คะแนนตัวนี้จะขึ้นค่อนข้างช้าครับ ถ้าเทียบกับหนวดนะ เนี่ยไปถึงด่านสุดท้ายประมาณ 10 ล้านครับ 10 ล้านต้นๆครับ ถ้าเป็นหนวดเนี่ยแตะ 20 ล้านได้เลย แต่สิ่งที่ต่างกันชัดเจนก็คือ ตัวเนี้ยเลือดจะเยอะมากครับ เมื่อไปถึงด่านสุดท้ายเนี่ย เรียกได้ว่ามากกว่า 70% ของหลอดอะ แต่ว่าหนวดบางทีก็ไปไม่ถึงครับ ถ้าใช้หนวดกระเทียนนะ โอ้ เร็วเกินไปครับ เก็บผู้ดาวไม่ทันครับ พลาดไป2ชิ้นเนี่ย ตรงไปเลยครับขี้เกียจโดดครับ ตัวกระพริบครับ 10 ล้านครับ ตานี้โชคดีตรงที่มันมีผู้ดาวตรงโบนัสไทม์ตรงนั้นนะ Bonus time ไหมครับ แน่นอนครับ เห็นขาดตัว N กับตัว I ครับ เห็นมาแต่ไกล ต่อนะครับ อ๋อตกเหวครับ 18 ล้านครับ เมื่อกี้ผมกดเบิ้ลเร็วไปหน่อยครับ ต้องเว้นจังหวะอีกครับ ไม่งั้นจะหล่นเหวแบบนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ต่อเลยครับ ขี้เกียจทายใหม่ครับ กดเพชรมันนี่แหละ อ้าว โดดข้ามภูดาว2อันเลยครับ น่าเสียดายครับ เงา <laughs> ขึ้นโบนัสไทม์ครับ โอ้ เป็นลูกไฟครับ เยี่ยมครับ เรามาลุ้นกันครับว่าซอมบี้ผมจะตกเหวแบบเมื่อกี้หรือไม่
แรงมากครับ มองไม่ทันครับ โอ้พลาดผูดาวครับ ดันพุ่งครับ พลาดน่าเสียดายครับ คะแนนมันเยอะนะ แฟรี่มาแล้วครับ เอาพลาดอีกแล้ว โอ้ย น่าเสียดายสุดๆเลยครับ หลายชิ้นแล้วครับ แฟรี่มางี้ดูดเรียบครับ อุ้ย เมื่อกี้จะบอกว่าโดดไม่ติดนะครับ ก็ยังดีที่เจอจุดที่โล่งครับ25,700,000นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็ ตกเหวเป็นทีหนึ่งก็มาดูกันครับ ซอมบี้ผมจะหล่นไหม พลาดอีกแล้วครับ โอ้ ใช้ไม่ได้เลยผม พลาดบ่อยมาก ไปเลยครับโบนัสไหมอด สอนขาดเยอะไปครับ ได้ตรงนี้แทนครับ อ้าวพลาดขวดเลือดเลยครับ ขวดเลือดมันไม่ดูดนะครับ อ้าวเวรกรรม โอเคครับยังดี โอ้ยพลาดผูดาวเลยครับ โอ้ยชนจนได้ครับ ตรงนี้ผมไม่ค่อยมาถึงครับก็เลย ลืมครับ โบนัสหมีหน่อยหน้า อ๋อไม่ได้โบนัสหมีครับไม่เป็นไรครับ ชนทีนึงครับก็55ล้านครับ โอเคนะก็ ตาที่ได้57เนี่ยโชคดีมากๆครับเพราะว่าแฟรี่มาบัฟให้ถึง2,000แล้วก็ไม่ชนอะไรเลยโล่ไม่หลุดเหวก็ไม่ตกครับคลิปนี้ยังตกเหวแล้วก็ มีชนตอนซอมบี้เมื่อกี้ตอนจบเกมนะครับก็แค่นี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ